ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงนักเตะแจกฟรีนะผมก็คือเป็นการแนะนำแนวทางการอัพค่าพลังนักเตะแจกฟรีนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าคลิปนี้คนเป็นคิวของอาร์เจนตินานะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างอัพยังไงกันบ้างจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดและโหดที่สุดก็ทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปก็คือแพ็คที่มีการแจกฟรีตอนนี้นะครับเป็นแพ็คไฮไลท์ของอาร์เจนตินานะครับก็คือมีทั้งหมด 5 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยเลโอเนลเมสซี่คนแม็กอลิสเตอร์นะครับและก็มีทางฝั่งของกอนซาเรสครับทุกคนเปเรสนะครับผมแล้วก็โลเซลโซนะครับก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแนวทางการอัพค่าพลังก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยครับทุกคนก็เริ่มที่คนแรกเป็นทางฝั่งของเลโอเนลเมสซี่นะครับทุกคนสามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่100เลยนะครับต่อมาเป็นแม็กอลิสเตอร์คนอยู่ที่99นะครับต่อด้วยทางฝั่งของโลเซลโซนะครับอยู่ที่97ตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับแนวทางการอัพค่าพลังคร่าวๆนะทุกคนต่อมาคนที่4นะครับเป็นทางฝั่งของเปเรสครับทุกคนตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่97นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกอนซาเลสนะครับสำหรับกอนซาเลสก็คือค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่96ตำแหน่งของปีกขวาหรือว่า RWF นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 5 นักเตะของอาร์เจนตินาที่มีการแจกฟรีในแพ็คของไฮไลท์อาร์เจนตินานะครับสำหรับค่าพลังที่น่าสนใจก็ตามนี้เลยทุกคนทั้ง 5 คนนะครับก็มีค่าพลังที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไปนะครับคนที่เด่นที่สุดก็แน่นอนอยู่แล้วแหละครับว่าต้องเป็นเลโอเนลเมสซี่นะครับบอกเลยว่าฟ้าทั้งแถบนะครับทุกคนสำหรับเลโอเนลเมสซี่นะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างสามารถอัพตามนี้กันได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกิจกรรมนะครับทุกคนหรือว่าเล่นอีเวนต์ทางฝั่งของแคมเปญ Objective เพื่อรับของฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็มาเปิดให้ครบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการแจกฟรีนักเตะไฮไลท์ของอาร์เจนตินานะครับก็ขอลาไปด้วยการเปิดแพ็คนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคิวของทางฝั่งฝรั่งเศสกันบ้างทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.